สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องชาว YouTube ครับผม วันนี้ เรามาหน้างานนะครับ ก็ทีมงาน รถขุดมากมายครับผม ก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูครับ รถขุด ของค่าย XCMG หน่อยครับ ตอนนี้กำลัง ขุดดินอยู่นะครับ ขุดดินอยู่ เดี๋ยวพาเพื่อนได้ดูกันนะครับ วันนี้พา เอฟ ซี มา ชมรถขุด แห่งแดนมังกรนะครับ XCMG XE หนึ่งสามห้า บี ครับ รถขุด XCMG เป็นรถขุดค่ายใหม่แห่ง แดนมังกรนะครับ ยอดขาย ระดับประเทศก็น่าจะประมาณระดับสี่นะครับ XCMG อ่าคันนี้สเปคคร่าวๆนะครับผมใช้เครื่องยนต์ Isuzu ใช้เครื่องยนต์ Isuzu นะครับ ซี บี ดี นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สี่สูบ ระบบ Direct Injection นะครับ บุ้งกีอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า คิว ครับ บุ้งกีครับ ศูนย์จุดห้า คิว อ่าอยู่งานทอยดินนะครับขุดดิน โครงการ ชลประทานนะครับ เอามาฝากให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับ อ่าปั๊มใช้ของคาวาซากิครับผม เค สาม วี Made in Japan ครับ สุดจัดเลยทีเดียวครับผม น้ำหนักอยู่ที่ สิบสาม ตันครึ่งครับ สิบสาม ตันนะครับ เป็นรถขุดรุ่นใหม่ครับกำลังมาแรงเหมือนกันนะครับ XCMG ประหยัดน้ำมันเลยทีเดียวครับสำหรับคันนี้ หนึ่งสามห้า บี ครับ ตอนนี้ยอดขาย ขาดตลาดนะ สินค้าหมดจากเมืองไทยครับกำลังนำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ รุ่นนี้ อ่า กำลังมาแรงครับสเปคแรงๆเลยครับ พี เอ็ม หนึ่งหมื่น ชั่วโมงครับ รับประกันตลอดอายุการใช้งาน สุดจัดเลยทีเดียวครับผมขอบคุณไปยังเสีย เสียอาร์มด้วยครับ เสียอาร์มตระกูลซึมนะครับ นี่ครับ รุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นบุ้งกี บุ้งกีทองนะครับบุ้งกีทอง น่าจะออกช่วงโปรครับคันนี้ อยู่อำเภอลำปลายมาศตรงนี้เองครับ มีรถขุดมากมายครับผม มา ไทยดินนะครับหลายคันหลายเจ้าเลยทีเดียวนะครับผม วันนี้มากับน้องออนิวครับ มาถ่ายคลิปนะ แต่ว่าไม่ได้ขนกับเขานะครับ ว่างๆก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆดูครับผม พามาดูครับ บุ้งกีอุ้มดินได้อย่างสวยงามเลยครับ XCMG หางานหมูอยู่เหมือนกันนะครับ ลักษณะการดีไซน์หัวเก๋งก็ โฉบเฉี่ยวครับผมสวยงามนะครับ แทบจะสวยกว่าซันนี่ก็เป็นได้นะครับนะ การออกแบบการ ดีไซน์ของ XCMG นะครับ โอ้โหเสียอาม แต่งกระจกนาซานี่ ชุดใหญ่ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยครับ โรลเลอร์ สองสี่ เจ็ดลูกครับ โรลเลอร์เจ็ดลูก carrier หนึ่ง มา จะดูลีลาการขุดของเจ้า XCMG ก่อนครับ ตักไวมากครับ คาวา เค สาม วี XCMG ก็ ตัวแทนจำหน่ายนะครับ บริษัทไชน่าแมชชีนนะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายรถขุดนำเข้าจากเมืองจีนนะครับ กำลังมาแรงเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นรถขุดซันนี่ แล้วก็ XCMG นี่ครับ แบรนด์ XCMG นี่ติดอันดับครับ อันดับสี่ของโลกครับผม ยอดขาย ยังไงก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับ พี่น้องชาว YouTube ที่เข้ามา ติดตามรับชมในช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับยังไงก็ฝากฝากกันด้วยนะครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวติดตามคลิปกันตอนต่อไปครับผม ขอบคุณไปยังเสี่ยอาร์มด้วยครับเสี่ยอาร์ม ขั้นเทพ เจ้าของรถขุด XCMG หนึ่งสามห้า บี ครับ เอา บายบายตอนนี้ครับผมขอบคุณมากครับ